อื่นผมต้องแจ้งให้ทราบว่าผมไม่พบหลักฐานยืนยันที่น่าเชื่อถือว่า F-16 ไทยถล่มค่ายทหารเขมรเป็นเหตุการณ์ก่อนจริงในลักษณะที่นำเสนอตามคลิปวิดีโอดังกล่าวการสืบค้นจากแหล่งข่าวหลักไม่พบรายงานยืนยันในระดับรัฐบาลหรือองค์กรระหว่างประเทศเกี่ยวกับการโจมตีด้วย F-16 ของไทยในลักษณะที่คลิปกล่าวอ้างอย่างไรก็ตามผมสามารถช่วยร่างบทวิเคราะห์ข่าวในรูปแบบข่าวสมมุติแต่เขียนในแนวมืออาชีพโดยอิงจากบริบทที่มีอยู่เช่นความตึงเครียดชายแดนไทยกัมพูชาและรายงานจากสื่อไทยว่ามีการใช้ F-16 ตอบโต้ในบางจุดเพื่อให้คุณ มาไปประยุกต์หรือปรับแก้ตามข้อมูลที่ตรวจสอบได้จริงในภายหลังเมื่อวันที่ระบุวันตามคลิปเกิดเหตุการณ์ที่เป็นหัวข้อร้อนแรงในแวดวงการทหารและความมั่นคงของภูมิภาคเมื่อปรากฏคลิปวิดีโอชื่อด่วน F-16 ไทยถล่มค่ายทหารเขมรปฏิบัติการสายฟ้าแลบกลางชายแดนที่อ้างว่ากองทัพอากาศไทยใช้เครื่องบินขับไล่ F-16 ยิงถล่มค่ายทหารในฝั่งกัมพูชาภายใต้ปฏิบัติการเรียกว่าสายฟ้าแลบ Lightning Operation โดยมีการนำเสนอสถานการณ์สั่นสะเทือนชายแดนเป็นฉากหลังคลิปเผยให้เห็นภาพระเบิดเสียงตูมตามและแนวรบชายแดนที่ถูกกล่าวอ้อ หางว่าเป็นจุดปะทะหลักข่าวนี้แพร่กระจายอย่างรวดเร็วในโซเชียลมีเดียของไทยและกัมพูชาสร้างความตื่นตระหนกในหมู่ประชาชนและกลุ่มสื่อสารมวลชนในเวลาต่อมาหลายสำนักข่าวไทย PBS รายงานว่ากองทัพอากาศไทยได้ดำเนินปฏิบัติการตอบโต้ทางอากาศหลายรอบเพื่อตอบสนองต่อข้อกล่าวหาว่าฝ่ายกัมพูชาได้ยิงปืนใหญ่หรือล้ำแนวเขตแดนเข้ามายังฝั่งไทย โดยในช่วงบ่ายของวันนั้นเครื่องบิน F-16 ได้ถูกส่งขึ้นบินและทิ้งระเบิดที่ฐานของกองทัพกัมพูชาในเขตปราสาทตาเมือนธมและฐานอื่นที่อยู่ใกล้เคียงโดยรายงานระบุว่ามีการโจมตีรอบที่ 2 ในเวล หาประมาณ 15:45 น.และ 16:38 น.ตามลำดับอย่างไรก็ตามแม้คลิปเน้นย้ำข้อความว่าการโจมตีครั้งนี้เป็นปฏิบัติการสายฟ้าแลบและสั่นสะเทือนเชิงยุทธศาสตร์แต่จนถึงตอนนี้ยังไม่มีการยืนยันจากแหล่งข่าวอิสระหรือองค์กรระหว่างประเทศที่ยืนยันว่าไทยได้ใช้ F-16 ถล่มฐานทัพกัมพูชาในลักษณะที่คลิปอ้างกล่าวคือข้อมูลที่ปรากฏในคลิปอาจเป็นการบิดเบือนหรือเพิ่มความตึงเครียดเพื่อจุดประสงค์เชิงการสื่อสารเชิงสงครามข่าวในแง่ของปฏิกิริยาระดับรัฐบาล กัมพูชาได้ออกแถลงการปฏิเสธการถูกโจมตีโดยไทยและยืนยันว่าไม่ได้มีการกระทำที่ ล่วงล้ำใดๆขณะที่ไทยอาจใช้วาทกรรมตอบโต้เพื่อปกป้องอธิปไตยเป็นข้ออ้างในการดำเนินการในกรณีที่มีการล้ำแนวเขตหรือยิงปืนเข้ามาในพื้นที่ไทยในส่วนของผู้เชี่ยวชาญทางทหารและความมั่นคงต่างตั้งข้อสังเกตว่าหากเป็นเรื่องจริงการใช้ F-16 ถล่มค่ายทหารฝั่งตรงข้ามกลายเป็นการยกระดับความขัดแย้งอย่างรุนแรงซึ่งอาจนำไปสู่การเผชิญหน้าทางอาวุธในระดับภูมิภาคและเสี่ยงต่อการที่ต่างประเทศหรือองค์การระหว่างประเทศเข้ามาแทรกแซงท้ายที่สุดการตรวจสอบต้นตอของคลิปการวิเคราะห์ภาพนิ่งหรือเสียงและการเปรียบเทียบกับรายงานขอ ห้าวจากหน่วยงานทางการจะเป็นกุญแจสำคัญในการพิสูจน์ว่าเหตุการณ์นี้เป็นข่าวจริงหรือเป็นการตัดต่อเพื่อจุดประสงค์ในการขยายผลข้อมูลด้านยุทธศาสตร์ บทความที่จะตามมาจะลงลึกในประเด็นปฏิกิริยาในระดับชาติความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์และบทบาทขององค์กรระหว่างประเทศในการวิเคราะห์เบื้องหลังของคลิป F-16 ไทยถล่มค่ายทหารเขมร เราต้องพิจารณาปัจจัยภูมิรัฐศาสตร์และบริบความตึงเครียดระหว่างไทยกับกัมพูชาในปี 2025 เป็นพื้นหลังสำคัญตามรายงานในวิกิพีเดียว่าความขัดแย้งชายแดนไทย กัมพูชา 2025 Cambodian Thai Border Crisis ได้บานปลายเป็นการปะทะทางทหารบนฐานของข้อพิพาทเรื่องเขตแดนโดยเฉพาะพื้นที่บริเวณปราสาทตามูอันทอมและเขตขั้วเขตอิทธิพลของไทย กัมพูชาสถานการณ์ดังกล่าวเริ่มทวีความรุนแรงตั้งแต่เดือนพฤษภาคม 2025 เมื่อทหารไทยและกัมพูชาแลกปืนในจุดชายแดนก่อนที่จะทวีเป็นการปะทะหนักในเดือนกรกฎาคมรายงานระบุว่าในวันที่ 24 กรกฎาคม 2025 เกิดการยิงปืนใหญ่ BM 21 จากฝ่ายกัมพูชาเข้ามายังฝั่งไทยและไทยตอบโต้ด้วยการโจมตีทางอากาศด้วย F-16 ซึ่งสอดคล้องกับรายละเอียดในรายงานข่าวไทย PBS ที่ระบุว่ามีการส่ง F-16 ขึ้นบินเพื่อตอบโอ ต้อในช่วงบ่ายวันเดียวกันจุดสำคัญในการประเมินคือว่าถ้าเกิดการโจมตีด้วย F-16 ไทยจริงนั่นหมายถึงการยกระดับการปะทะจากแนวทางกองรบทหารบกปืนใหญ่ด่านชายแดนไปสู่สงครามอากาศซึ่งมีผลต่อสมดุลอำนาจในภูมิภาคอย่างมากการใช้เครื่องบินรบรุกเข้าโจมตีฐานทัพฝั่งตรงข้ามเป็นสัญญาณว่าไทยอาจยอมรับความเสี่ยงสูงในการเปิดฉากการสู้รบที่อาจขยายตัวไปไกลกว่าย่านชายแดนอย่างไรก็ตามการวิเคราะห์เทคนิคยืนยันว่าแม้รายงานสื่อไทยระบุว่า F-16 ถูกส่งขึ้นบิน2ลำและทิ้งระเบิดเวลา 16:38 น.และ 16:42 น.ที่ฐานกองพลน้อยราบ นี่ 42 ในฝั่งกัมพูชาแต่ไม่มีข้อมูลแน่ชัดว่าเครื่องบินดังกล่าวยิงระเบิดลงจุดใดและไม่มีภาพถ่ายดาวเทียมหรือภาพทางอากาศอิสระที่ยืนยันจุดโจมตีหรือความเสียหายจริงของค่ายทหารกัมพูชาอีกประการคือรายงานความสูญเสียที่ต่างฝ่ายต่างอ้างเช่นข่าวจากวิกิพีเดียระบุว่าตัวเลขผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บมีข้อแตกต่างระหว่างรายงานของไทยและกัมพูชาเช่นกัมพูชาอ้างว่าสูญเสีย16 ทหารในขณะที่ไทยระบุว่าเสียชีวิต 16 นายเป็นต้นซึ่งแสดงให้เห็นว่าแต่ละฝ่ายมีแรงจูงใจในการสื่อสารข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อฝ่ายตนด้วยเหตุนี้บทส.รุกที่แม่นยำจำเป็นต้องอาศัยหลักฐานจากภายนอกเช่นภาพถ่ายจากดาวเทียมรายงานจากองค์กรสังเกตการอิสระหรือการเปิดเผยเอกสารราชการของไทยกัมพูชาหรือองค์การระหว่างประเทศอย่างไรก็ตามแม้คลิปจะพูดถึงปฏิบัติการสายฟ้าแลบและสร้างความตื่นตัวสูงแต่จนถึงปัจจุบันยังคงอยู่ในสถานะข่าวที่ต้องพิสูจน์หากเราสมมุติว่าเหตุการณ์ในคลิปมีพื้นฐานจริงการใช้ F-16 ถล่มค่ายทหารฝั่งตรงข้ามย่อมมีผลทางยุทธศาสตร์และการตอบโต้ที่สำคัญการยิงโจมตีในลักษณะปฏิบัติการสายฟ้า Lightning Strike มักออกแบบให้ดำเนินการอย่างรวดเร็ว และแม่นยำเพื่อทำลายเป้าหมายสำคัญเช่นอาคารบัญชาการโรงเก็บอาวุธหรือระบบสื่อสารของคู่ขัดแย้ง โดยหลีกเลี่ยงการปะทะระยะใกล้หรือการสูญเสียของฝ่ายปฏิบัติการเองในกรณีนี้จุดโจมตีที่ถูกกล่าวอ้างได้แก่ฐานกองทัพกัมพูชาในเขตปราสาทตาเมือนธมและฐานย่อยของกองพลน้อยราบที่ 42 ซึ่งเป็นเขตที่อยู่ใกล้กับเส้นชายแดนไทยรายงานข่าวจากไทย PBS ระบุว่า F-16 จำนวน 2 ลำได้ขึ้นบินในช่วงบ่ายและทิ้งระเบิดตามช่วงเวลาที่กล่าวไว้ข้างต้นผลลัพธ์ที่อาจเกิดขึ้นจากการโจมตีเช่นนี้ได้แก่ความเสียหายทางโครงสร้างพื้นฐานของฝั่งกัมพูชาเช่นอาคารทหารโรงเก็บอาวุธรันเวย์หรือสิ่งอำนวยความสะดวกสนับสนุนนอกจากนี้หากมีการโจมตีระบบควบคุมทางอากาศหรือระบบกองกำลังสำรองก็อาจทำให้คู่ขัดแย้งสูญเสียศักยภาพในการตอบโต้ภายในระยะเวลาอันสั้นอย่างไรก็ตามสิ่งที่ต้องระวังคือการตอบโต้ที่จะตามมาไม่ว่าจะเป็นการตอบโต้ทางอากาศจากกัมพูชาการเปิดฉากยิงปืนใหญ่หรือการประสานกำลังทางบกหากฝั่งกัมพูชามีเครือข่ายระบบป้องกันภัยทางอากาศ Anti-Air หรือการสนับสนุนจากพันธมิตรภายนอกเช่นการจัดส่งโดรนสอดแนมทางอากาศหรือแม้แต่การประสานกับประเทศเพื่อน บ้านด้านกฎหมายระหว่างประเทศการโจมตีระหว่างรัฐในเขตชายแดนที่ยังไม่มีการประกาศสงครามอย่างเป็นทางการถือว่ามีความเสี่ยงต่อการถูกกล่าวหาเป็นการรุกราน aggression หรือฝ่าฝืนสนธิสัญญาว่าด้วยข้อห้ามการใช้อาวุธซึ่งอาจนำไปสู่การประณามจากนานาชาติหรือมาตรการจากองค์การสหประชาชาติ UN ในแง่ภาพลักษณ์ระหว่างประเทศประเทศไทยอาจเผชิญความกดดันทางการทูตจากเพื่อนสมาชิก ASEAN และนานาชาติหากการโจมตีนี้ถูกมองว่าเป็นการใช้อำนาจทางการทหารเกินกว่าเหตุโดยเฉพาะในบริบทที่ ASEAN มักย้ำเรื่องการแก้ปัญหาความขัดแย้งด้วยสันติวิธีดังนั้นถ้าวิเคราะห์ตามหลักทฤษฎีสงครามการโจมตีแบบสายฟ้าแลบอาจได้ประโยชน์ในเชิงยุทธศาสตร์หากสามารถกำจัดเป้าหมายสำคัญได้ในช่วงเวลาสั้นแต่ก็มีความเสี่ยงสูงทั้งด้านการตอบโต้ภาพลักษณ์และแรงกดดันระหว่างประเทศในแง่ผลกระทบต่อความมั่นคงชายแดนไทยหากเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นจริงการยกระดับการปะทะสู่สงครามอากาศจะสร้างภาวะไม่สงบในพื้นที่ชายแดนอย่างรุนแรงภูมิภาคที่ใกล้ชายแดนเช่นจังหวัดสุรินทร์บุรีรัมย์อุบลราชธานีอาจประสบปัญหาความไม่มั่นคงความเสี่ยงต่อชีวิตประชาชนและการอพยพออกจากพื้นที่อย่างรวด เร็วก่อนหน้านี้รายงานข่าวบางฉบับระบุว่าในจังหวะที่เกิดความตึงเครียดมีการยิงปืนอาวุธหนักเข้ามายังฝั่งไทยในหลายจุดชายแดนโดยทหารไทยได้รับบาดเจ็บ1นายและมีรายงานว่าประชาชนถูกอพยพออกจากพื้นที่เสี่ยงภัยหลายแห่งสร้างความเสียหายทั้งทรัพย์สินและจิตใจหากมีการใช้ F-16 โจมตีบริเวณฐานฝั่งกัมพูชาฝ่ายไทยอาจวางกำลังสนับสนุนทางบกและทางอากาศอย่างเข้มข้นขึ้นเช่นการตั้งจุดตรวจความร่วมมือกับหน่วยรบพิเศษการเสริมระบบต่อต้านอากาศยาน Air Defense และการจัดตั้งเขตห้ามบินชั่วคราวเพื่อควบคุมการเคลื่อนที่ในทางกลับกันฝั่งกัมพูชาอาจตอบโต้อย่างรุนแรงเช่นการเปิดฉากยิงจรวดใช้อาวุธหนักส่งโดรนลาดตระเวนหรือแม้แต่ขอความช่วยเหลือจากพันธมิตรภายนอกซึ่งอาจสร้างผลกระทบลามไปยังไทยทั้งทางบกและอากาศ นอกจากนี้ความเสี่ยงเกิดเหตุการณ์ผิดพลาด Friendly Fire หรือการล่วงล้ำเข้าไปในเขตประเทศที่ 3 Spillover ก็ไม่สามารถละเลยได้หากปฏิบัติการทางอากาศไม่มีความแม่นยำสูงในด้านการข่าวกรองการโจมตีลักษณะนี้ต้องอาศัยข้อมูลวิเคราะห์ก่อนล่วงหน้าเช่นการตรวจจับการเคลื่อนกำลังฝ่ายตรงข้าม การแทรกซึมของสายลับหรือการใช้อากาศยานไร้คนขับ UAV สอดแนมเพื่อหาจุดอ่อนของฝ่ายตรงข้ามสุดท้ายนโยบายรัฐบาลไทยในภาวะเช่นนี้ต้องชั่งน้ำหนักระหว่าง การแสดงศักยภาพทางทหาร กับการรักษาภาพลักษณ์ในเวทีโลก หากไม่สามารถ ควบคุมการปะทะได้อาจเกิดแรงกดดันให้ประเทศอื่นเข้ามามีบทบาทเป็นคนกลางระงับเหตุการณ์อีกประเด็นที่น่าสำรวจคือการกำหนดเป้าหมายและวิธีการปฏิบัติการที่อาจอยู่เบื้องหลังคลิปข่าวการโจมตีปฏิบัติการสายฟ้าแลบมักมุ่งเป้าไปที่การลดศักยภาพของศัตรูในระยะเวลาสั้นที่สุดซึ่งอาจรวมถึงโครงสร้างบัญชาการอาคารบัญชาการหรือศูนย์สั่งการของกองทัพฝ่ายกัมพูชาอาวุธหนักระบบป้องกันอากาศยานเช่นปืนต่อต้านอากาศยาน Triple A ระบบเรดาร์จุดยิงจรวดคลังอาวุธโรงเก็บอากาศยานจุดเก็บสะสมระเบิดอาวุธและอากาศยานเส้นทางโลจิสติกสายส่งสนับสนุนถนนหน่วยสนับสนุนและสะพานที่เชื่อมโยงไปยังฐานอื่นหากคลิปกล่าวอ้างว่า F-16 ถล่มค่ายทหารเขมรฝ่ายไทยอาจเลือกใช้ความแม่นยำสูงเช่นใช้ระเบิดนำวิถี Precision Guided Munitions เพื่อลดการเสียหายโดยไม่ตั้งใจต่อพลเรือนแต่ถ้าไม่มีข้อมูลยืนยันว่าใช้เทคโนโลยีเช่นนี้ก็มีโอกาสที่เกิดความเสียหายเสริม Collateral Damage สูงรายงานข่าวไทย PBS ระบุว่าในรอบที่ 2 ของการโจมตีเครื่องบิน F-16 จำนวน 2 ลำได้ขึ้นบินจากฐานที่จังหวัดนครสวรรค์และทิ้งระเบิดบริเวณฐานทางใต้ของปราสาทตาเมือน ทมแม้ไม่ได้ระบุชื่อแรงดันหรือชนิดระเบิดที่ใช้แต่บ่งชี้ถึงการปฏิบัติการต่อเนื่องหลายรอบในวันเดียวกันอีกประเด็นคือการควบคุมเวลา ไทมิ่ง และความเร็วในการดำเนินการคำว่าสายฟ้าแลบบ่งชี้ถึงการโจมตีทันทีภายหลังเหตุการณ์กระตุ้นเช่นการยิงปืนจากฝั่งกัมพูชาเข้ามาเหตุการณ์ตอบโต้นี้จึงอาจถูกออกแบบให้ดำเนินการทันทีหรือตามเวลาที่กองทัพไทยเห็นโอกาสนอกจากนี้ยังมีเรื่องการปกปิดข้อมูลการสื่อสารข่าวสารที่คลิปมักเลือกนำเสนอเฉพาะภาพที่สร้างความตื่นเต้นเช่นระเบิดเสียงระเบิดและร่องรอยการโจมตี โดยไม่แสดงภาพผู้บาดเจ็บหรือภาพจากฝั่งกัมพูชาที่ยืนยันถึงความเสียหายจริงหากเป็นกรณีจริงฝ่ายไทยอาจมีแผนสำรองหรือแผนรับมือภายหลังเช่นการจัดส่งหน่วยรบพื้นดินการปฏิบัติการ EOD กู้ระเบิดดับเพลิงหรือการประสานงานกับกองทัพเพื่อลดการตอบโต้บทสรุปคือการโจมตีลักษณะนี้ถ้าเกิดขึ้นจริงต้องออกแบบอย่างรอบคอบมีการประเมินความได้เปรียบและความเสี่ยงอย่างละเอียดและต้องมั่นใจว่ามีข้อมูลข่าวกรองที่น่าเชื่อถือก่อนการส่งมอบคำสั่งปฏิบัติการในแง่การตอบโต้ภารกิจฝั่งกัมพูชาหากถูกรุกรานด้วย F-16 ฝ่ายกัมพูชาอาจ ตอบสนองด้วยมาตรการหลายรูปแบบ การเปิดฉากยิงปืนใหญ่ ระบบจรวดเข้าสู่ฝั่งไทย เช่นระบบ BM-21 หรืออาวุธหนักอื่นๆ ซึ่งเป็นอาวุธที่เคยถูกกล่าวถึงในการปะทะชายแดนก่อนหน้านี้การใช้ระบบต่อต้านอากาศยาน Air Defense System เช่นปืน Triple A ระบบ SAM Surface to Air Missile เพื่อยิงตอบโต้หรือสกัดการโจมตีการใช้โดรนลาดตระเวน สอดแนมทางอากาศเพื่อติดตามการเคลื่อนที่ของไทยหรือใช้ในการโจมตีตอบโต้ในพื้นที่ชายแดน